พามาเลาะป่าอ้อยพี่น้องมื้อนี้ มาเบอะมาพามาเบิ่งวิธีการ คีบอ้อยขึ้นรถ พู้นเขาเจ้าก็ตัดกันอยู่ ในป่าพู้น พู้นเห็นแค่ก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  แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการเอาอ้อยขึ้นรถเด้อ โอ้นน่ะเบ้ยถอยไปแล้วถอยไปแล้ว เบิ่งพี่น้องบาดทีนี้มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่แหละคือวิธีการคีบอ้อยขึ้นรถ ขนไปยัง หม้องเขาเจ้ารับซื้อ วิถีชีวิตของ การเฮ็ดไร่ โดยเฉพาะผู้ที่ เป็น ชาวเกษตรกรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะยุคนี้ มันก็บ่อึด โดยเฉพาะเครื่องทุ่นแรง สามารถสามารถที่ เฮ็ดให้ความสะดวกสบายยามเวลาเฮ็ดการเฮ็ดงาน พามาเบิ่งวิธีการขึ้นอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงแค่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 คุณมาตัดอ้อยอยู่ในป่าพู้นป่าอ้อยพู้นพี่น้อง นั่น นำมาเฮ็ดง่ายเนาะยุคนี้สมัยนี้ การเฮ็ดการเกษตร เพราะว่ามันมีเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องทุ่นแรงมากมายหลากหลาย ยกไปแล้วยกไปแล้ว ยกไปแล้วล่ะพี่น้องบาดทีนี้ นั่นยกใส่รถบาดทีนี้ นั่นอ้าววางลงวางลง เออเบิ่งกันเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ดีตั่วล่ะ ยุคนี้สะดวกสบาย กับการทำงานด้านการเกษตร วิธีการ เอาอ้อยขึ้นรถบรรทุก รถหัวลาก เพิ่นก็ใช้ อั่นรถไถนานี่ล่ะ รถไถไร่ โอ้ยุคนี้สมัยนี้เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้ออ่ะให้เบิ่งนำกัน อีกสักรอบอีกสักรอบ ถอยมาแล้วถอยมาแล้วบัดนี้ ดูกันแบบเพลินๆ ดูกันแบบยาวๆ กับวิธีการคีบอ้อย อ่ะ ไปอีกแล้วพี่น้อง อ่ะ วางลงแล้วบาดทีนี้ เรียบร้อย สำหรับการเอาอ้อยขึ้นรถพ่วงรถบรรทุกพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ผู้กำลาพระจากดอก ให้เบิ่งซ้ำนี่ละเด้อ โอกาสหน้า คลิปหน้าว่ากันใหม่ ผู้ข้าคนรอในคนแค่เติบบ่าวเซียง คันแทนาไปแล้วในคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ